มีหมักแตงหน่อย เก็บผักกระแยง จะเอาไปตากพี่น้อง มามามาเก็บน้ำกัน เก็บเอาไปตากไปก่อนมันแดดเลย เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนก็สิไปตลาดตลาดไปหันไปนี่เนาะ บ่วันใดหลายมันไม่มีทุกวันน่ะเนาะ งามงามผักกระแยงกันหน่อยนึง สิเอาไปตากไว้ ไปกินยามฝนยามมันบ่มียามมันบ่นั่นนั่นแหละ บาดบ่ได้ปลูกก็มีพี่น้องเด้อปีใดมันปลูกยากก็มีนะ นั่นนี่ก็ได้ เกิดบ่เกิดเกิดปลูกบ่เกิดก็มี จะไปใส่แกงหน่อไม้แน่ ไม่ใส่แกงหน่อไม้อยู่ เก็บไปตากไว้ ที่จะแกงไปหุงแกะ บุกปูบุกป่านะมันก็บุกเกลืออยู่ ง่ายกล่อมก่อน เห็นหน้าคักบ่ มันเป็นยามมื้อเช้าโอ้ย เด็ดไปบักเด็ดออกก่อน เอาพวกผักกะแยงก็เบิด กินน้ำในชาผักกะแยงบ่ เก็บไปไปตากไปใส่แกงใส่หมก เทื่อมินหมก ตากได้ถุงหนึ่งในชุดก่อนนะ เห็นบ่คลิปชุดก่อนก็เก็บไว้คือกัน งามงามนะพี่น้องปลูกเท่า สองสามยอดนำมาปลูก แต่ขนาดกระต่อมันนี่ เวลามันแตกแล้วก็เด็ดไปพังอีกเด็ดไปพังอีก ก็เลยหลายโอ้ งามงาม เด้อพ่อเฒ่าเด้อ พ่อเฒ่าก็ตัดหญ้าท่านแหละ อันนี้ก็มาเก็บผัก เก็บผักเก็บมะเขืออะไรแบบนี้นะ มีแต่มะเขือมีแต่ผัก โอ้เสียงรถนะพี่น้องอยู่ไกลบ่ ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย เสียงรถเสียงราง เก็บปลาปลาไปใส่แกงลงไม้เนี่ย เก็บไปตากจักหน่อยไว้ ตัวนี้มันเดไปป่าแล้วเก็บไปก่อน เดออกดอก นั่นน่ะ ดอกซาบ รดน้ำใส่มื้อเช้านี่น้ำเป่งใส่มื้อเช้านี่ แต่ว่าจะไป อ่อน ผู้ขากระเต็ดเล็ดขะโดยเฮ็ดจำนี่ละ ป้าใบอีกบ่แม่นว่าเอาไปจนเบิดดอก ป้าใบชุ่มหน่อยมันก็ป่งขึ้นมาอีกพี่น้อง ป่งขึ้นมาก็ต้นบักใหญ่อีกคือเก่า เฮาก็ไปตัดบาดเดียวมัน ตัวน้อยมันก็เบิดตายไปนำเบิดไปนำก็นานก็ได้กิน นี่ได้หลายเด้ จะไปตากไว้ ดากดากแล้วก็ตากไว้ บ่พี่น้อง ก็ได้เก็บเบิดหรอกป้าไว้ใส่แกงสดๆแน่ พอแล้วนี่ ไว้ใส่แกงหน่อไม้ แล้วแล้วพ่อเฒ่า ป้าตัวเฮ็ดอีสัน ยุ่งยงยุ่ง คือบ่เก็บบักแปบแก่ไปเนี่ยเฒ่า แปบแก่เป็นหมากหลายจะบ่อยากมัน ตัวอ่อนก็หลายนี่บ่ อ่อนก็หลาย จะให้เพิ่นเก็บเอาไปกิน ฮะ เก็บบ่เก็บหมากแก่บ่
เออเก็บรถ
บ่จากผักกะยัง
ย่างเข้ามาจักสิอยากเอาอย่างลืมน่ะ
<laughs> ดื่มแล้วก็เศร้าก่อนพ่อเฒ่า
ลืมแล้วจะ จะนั่นก่อน
เอากระตาบักเขือมาข่อยแม่
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อน
เอาไว้ในไม้หั่นนะ
ไอ้นี่น่ะ เอาก็ตามเกลือวะ
เออ
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตัดหญ้า
มื้อนี้คลีนสวนมื้อตัดหญ้าตัดคาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันเสาร์วันอาทิตย์ก็
วันอาทิตย์วันเดียว
มีตัวนี้เลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามเนาะโอเคเด้อแปลกระตาใส่อันนี้ให้เพิ่นว่า
ตาบักเขือมาเก็บมื้อเช้าน่ะเต็มตาเกือบเต็มตานี่เด้ นี่ กินบักแตงหน่อย
ลืมเลยจักสิมาเอาหยัง
<laughs> เอามีดบ่
บ่
เอายังให้เพิ่นเบิ่ง
เออเอา เด้ ยังให้ขึ้นเห็นหัวเด้ดิ <laughs> เด้พ่อแม่พี่น้องมะเขือเก็บเช้านี่
เห็นอยู่ว่า
โอ้ กินกระบูเบิดพ่อแม่พี่น้อง เออเสาเลื่อยตัดต้นไม้
กินบักเขือ บักผักกะแยง ที่ตากไว้ บักเขือนี่ก็ ก็สิบ่เก็บกะที่หลายมันหน่วยใหญ่ๆ หน่วยยัง เนาะพี่น้องอ่ะ ไปซื้อตลาดก็แพงอยู่เด้อ สี่ห้าหน่วยหกดอลพุ่นน่ะ ขน้อยเคยซื้อ นี่บักเขือหาหมาเขือขาว ผักขะแยง ก็สิล้างได้ล้างแล้วก็สิตากผึ่งตากไว้ ตากไว้กินยามหนาว ไปใส่หมกใส่หยัง หมกปลาหมกไก่ก็ก็ก็มักใส่แกงหน่อหมกหน่อไม้ ซุปหน่อไม้หน่อมึน หมกหน่อไม้เด้พี่น้องมักกิน ไปซื้อเขามันมาซื้อจำนี่ก็ยังหลายดอนนะนี่ น้ำเป่งแล้วพ่อเจ้า
หืม
น้ำเป่งแล้ว
Yeah, but I want them.
บ่ได้พาดอกสิอัน เอาน้ำมาล้างซ้ำ สิล้างผักขะแยง ล้างก่อนจะตากพี่น้องก็บอกนะบัดเวลาเขามาใส่แกงนะไม่ใส่ตู้เย็นเอามาแกงนะ เอาบ่อยากล้างอีก ล้างแล้วแล้วก็แล้วโลดโอ้ยตายตก โทษ ปลากระตามาใส่ก่อน เออเอากระโตกมาใส่ก่อน อันนี้มันก็บ่มีขี้ดินดอกก็บ่ได้เก็บเอาทอดดิน เก็บเอาแต่ครึ่งนะ เอากับอันโตกก็ได้พี่น้อง นี่ กระลงใส่ กระลงใส่ ตาก ตากยบจักหน่อยก็เอาไว้เลย นี่ก็ได้ใช้แกงได้เถื่ออยู่นะพี่น้อง ซื้อเขาก็แพงแพง ซ้ำนี่เนี่ยมัน สองสามดอลลาร์นะ ไปซื้อมาสามดอลลาร์ข่อยมาปลูกก็ได้หลายดอลมานี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาน้ำแห้งน้ำไว้ก่อน โตกมันอยากที่น้อยหนึ่ง ตากก็บ่ยากเลยปลานี่เลย ข้างใส่นี่ไว้ น้ำไปหดกุ้งใหม่จ้ะ เปิดกกใหม่ไว้ พูดมะเขือ สิเอาไปขายก่อน นี่ก็ได้ละสิบดอลนะ <laughs> ไปขายเอา บ่ขายแพงดอก สิบดอลก็เดือซื้อดอกอันนี้เด็กสุกเลย นี่ บ่ไปหยังปนกันก็ได้ ได้ละสิบดอลนะผู้เฒ่า
อืม
มะเขือเฮานี่ ทงละ
อืม
ทงละห้าดอล
เป็นห้าดอน
อืมเอาไปขาย
ก็ได้
เนาะเอาบ่ไปมะเขือนี่มะเขือขาวไปแต่มะเขือนี่
แต่ขาวไว้หนึ่งกิน
มันหลายเด้ในตู้เย็นเฮาก็หลายหลาย เก็บในมะเขืออันนี้เพิ่นบ่เก็บเบิดนี่ เหลืองอยู่หันก็ยังหาหน่วย นี่เอาไปกินบ่นี่
อืม
เขือสุก
อืมซุปบานซุป ไว้ใส่ส้มปลาน้อย
โอ้ย ไปใส่ซังนั่นนะหาหน่วยพุ่นน่ะ
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องมึงโมน้อยหนึ่ง ลวกกินแซ่บเลยแต่ก่อนบ่เคยกิน มาเฮ็ดเมียเฮ็ดปันกินเลยแซ่บ
แซ่บแล้วเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งบักบวบก่อนนะ
มาสุดท้ายให้
จะบ่มีเวียกวะ
มีอยู่ถ่ายแล้วซะก่อนแหละ สิขึ้นถ่ายอีกแบบ
ได้หลายปานใดแล้วนี่
คือสิบนาทีแล้ว
ขึ้นสวนบักบวบก่อน ขึ้นหาบักบวบก่อน พี่น้องมาเบิ่งบักบวบนำกัน ขึ้นขั้นใดได้นี่ บักบวบกับขึ้นมาเบิ่งดูๆฮะ ว่า เออบ่เห็นเลยซ้ำหนึ่งนะพ่อเฒ่า ขน่อยขึ้นมาเทิงนี่วะ อย่าว่าแบบนั้นพ่อเฒ่าเอ้ย ไปเว้าให้กันจะได้สิไปตกขั้นใดบักใหญ่นั่น นี่พี่น้องนี่บักบวบนะ มาจอบเรื่อยๆอันนี้มันแก่แล้วบ่ ไปกับมักได้ซ้ำนี่นะ หลายอยู่ อันนี้เห็นบ่มันแก่นะมันบ่เห็นน่ะนะยอมบ่เห็นน่ะ นี่ฮะ นี่ นี่ ยังบ่เห็นเลยสองหน่วยอยู่นี่นะ เห็นบ่พี่น้อง สองหน่วยได้อยู่นี่นะ หน่วยบักบวบยาวนะฮะ ในแนวเสยผลหน่วยน่ะก็ย้อนตัวเยอะอยู่นะ ขณะบ่ขึ้นมาเบิ่งเรื่อยๆนะบ่เห็นได บวบนี่ได้ อยู่นี่สามสี่หน่วยบ่เฒ่า
โอ้ได้ข้างนี้
ฮะ
ข้างนี้
นี่นะ
เห็นบ่นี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 ่ถึงนะถึง
เห็นมันแก่ล่ะ
อ๋อหน่วยน้อยเด็ดตอกขึ้น
มา
มันติดกัน
เออเดี๋ยวสิปิดไปซะนี่วะโอ้นี่วะ เออนี่พอดีกินนี่นี่พอดีกินเนาะพี่
เอาบันไดมาข้างนี้เลย
บ่เดี๋ยวปิดเอาก็ได้ เขาเก็บมาหาปลาโพ่นบ่สาม มาเอากล่องนี่ นี่ได้สองหน่วยอยู่นี่ก็ได้เออบังไว้เอามาบอกเปาะมันนี่เครือหนึ่งนี่ก็ได้สิเก็บมันดงเบิดนี่ล่ะ
โอ้ยหัวก็ตำไม้
โอ้ยเนาะ
เป็นเบาหวาน
เออ เป็นเบาหวานเป็นพยาธิให้คักเลยเนาะนะสิเก็บเอาลงนะนี่พี่น้องให้เพิ่นว่าเอาอันนี้ก็โอเค พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบายเนาะอยู่ตึงตึงแขนพี่บาย